ย่าง เอาไปต่อ
สวัสดีครับ มื้อนี้ได้เนื้อ มาย่างครับ มาจุนำ อันนี้เนื้อส่วนไหนนะ
แก้มก้น
แก้มก้นมันนะ
ไม่รู้
<laughs> เอาชิมครับ
ลองตับก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
คนกรุงเทพนะเนี่ย
คนกรุงเทพครับ
แต่ชอบ
แต่ชอบจุ ฮึบ เป็นไงครับ
โอเคครับ
โอเคเลย
สุดยอดสุดยอดกว่าคนนู้นอีก อีกคำได้ไหมครับ
ได้เลยครับ เอาลองเนื้อลองเนื้อครับ อึ๊บ อืม
อร่อยครับอร่อยอร่อย
เอาครับ
บอกตามตรงเลยอร่อยมาก
ใส่กันนะลองเบิ่งน้ำกันนะ
โอ้โหมัน
ลองเนื้อครับ
อะไรกันเนี่ย
รู้ว่าไปตัด
ทำยังไง
ยังไงครับ
สามหมื่นเอาบ่
สามหมื่นเอาบ่
เห็นไหมครับ
พี่ยามาสามหมื่นเอาบ่
เด้อครับ จุน้ำกันครับ
พี่ ต่อได้ ต่อได้ไหม
บรรยากาศ
โอ้
ตอนแลงๆครับ
ห้าพันว่า
โอ้ย
ได้เนื้อมาโลนึงครับ มาจุ
เอาไปฟรีเลยดีกว่ามั้ง
เราสิย่างน้ำครับ
โอเคเดี๋ยวเห็นด้วยกินกันเดี๋ยวผม
เนื้อ รายการเนื้อทั้งหมดครับ
เมนูเนื้อครับ
อือหือ
เป็นไงครับ
นี่ครับ
กองครับ
อันนี้เนื้อทอด
เนื้อ
อันนี้เนื้อทอด
มากินเนื้อดีครับ
อันนี้เนื้อทอดนะครับ
บัวจุ
จุอันนี้
อันนี้ผัดกะเพราลูกชิ้นเนื้อ
ไปขอหอม
เผาครับ
ในใบกะเพรา
ไม่เอาแข็งแดง
นี่อยู่
อันนี้
อ๋อมันเป็นเม็ดใช่ไหม
อันนี้เชฟนะครับ อันนี้กรรมการมาชิมนะครับ
ใครโยมาครับแต่ตอนมันเสียเด้
<laughs> ชูชิอีสานครับ
อันนี้กินกันว่ากินใส่ตู้เย็นไว้ให้เขาอันกินก็กินเลยจ้าท่านบอก
นักชิมครับ
ผมมาเสี่ยงดีเด้อ
มาจากต่างประเทศครับ
อะไรนะปลาหมึก ปลาหมึกไข่เยี่ยวม้า
ปลาหมึกผัดไข่เยี่ยวม้า
เขาจะไปให้ลูก เขาจะไปให้ลูกเขา
เป็นไงครับท่านรสชาติ
ลืม ลืม
ใคร
จำอ่าน
เผ็ดครับ
เอ้าไปลืมไหน
จริงบอกแล้วโทรมาแล้วบอกให้ไปเอา
อืม ป้า
อืมก็บอก
เอาก็อยู่ในรถไม่ใช่เหรอ
ก็บอกแล้วว่าทำไมไม่เว้นรถเขากลัวเสีย
เออ
บอกเดี๋ยวมันเสียบอกโอ้ยเดี๋ยวก็ลืมบอกลืมจริง
ว่าเลย มันจะไม่ได้กินไอ้ตรงนี้
โอ้ยเนาะ โอ้ย
จวดจัดฟาดบึ้มดีวะ
อร่อยไม่อร่อยก็ดูเอาละกันครับ
อืม
โอ้โห กินกันแบบไม่วางมือ
นี่อันนี้
บับบุบบับเลยเนาะ
เนี่ยเนี่ยคนนี้ คนนี้ออกคนนั้นต่อ
ไปกิน
<laughs>
อะไรนั่นมันเห็ดยองๆด้วย
นี่ครับ เนื้อเฮาสดๆ
แม่นบ่นะ แล้วมีอันนั้นปะ ไม่มีเหล้า
ผักกับบักแข้ง
ไม่มีแก้วไปนะ
แข้งขมครับ
โจ้ มึงจะ ลืมหัวไหม
เกิด
กินเหรอไม่มี
ก็ เรียกไม่ทันไงแกเปิดเพลง
มีเหล้าไงแต่ว่าแกไม่กินเบียร์
แกกินขวดเขียว
เกี่ยวคือ ช่องครับ
ลงข้าว
จริงเหรอ
เฮ้ย
เอานี่ไปกันได้ด้วย
แต่เล่ามา
ส่ง
เพียวๆไปก็ได้
โจก็ว่าเออเออ นั่นแหละ คุณตู้กับลูกสาวมา
เนื้อทอดเด้อครับเด้อครับ
ไปสวายแล้วพี่
ไงมั้ง
ตอนตั้งนี่ไปสวาย
จุดจ้าดีพริกไหม
ช่วยตับเครื่องตัดหญ้าว่าเท่าไหร่อะ
ฮึบ
ว้าว
โอ
แก้วแก้ว้วะ
โจโจโจ จัดให้ผู้กองยอดรักเลยนะ ผู้กอง
อืม
นะครับ
เขียว
ก้อยแบบนี้ครับ
เห็นไหมโทรตามเลย
เดี๋ยวไปส่งการบ้าน
อืมลืม
พริก
ว่าจะส่งอยู่ วันนี้วันที่เท่าไหร่
ที่สิบแปด
ข้าวคั่ว
แปดครับ แปดพฤษภาสิบแปดสิบแปดโมงสิบเอ็ดนาที
งัดงัดพังงัดงัด
ชูรสมาเมียเอาไปใส่มา
เนี่ยตัวก็ถือคนดูก็ยูทูบเบอร์
ใส่เยอะ
ใช่
หลายแซ่บหลายครับ
ๆใส่อีกไหม
มานิดนึงครับ
พายูทูบเบอร์
ตามด้วย
เฮ็ดแบบว่าใส่ชูรสได้
นี่ครับ
เลือดนะครับ
วะ
ไม่ได้แล้ว
เนื้อสดๆ
ว่าได้ครับ
จะเจียวกับเครื่อง
อายา
ดูดูตัวมาด้วย
ลาบเลือดครับ
เคยเห็นไหม
ตามด้วยผักครับ
ถ้าใครอยากชิมนะครับ มาชิมได้ที่จ่าโจ้เลยนะครับ เดี๋ยวจ่าโจ้ทำให้กินฟรีๆเลยนะครับ
นะตักทีนี้ครับ พร้อมเสิร์ฟ
นี่ลูกผมครับ นี่ครับ
ครับ
ลูกผมก็อาจจะเป็นผม
รู้เลยครับ
มันเอา
นี่ครับแผนกย่างเฮา โอ้ย
สีสันเป็นได้
ชั่วโมงกว่าซะสิได้กิน
โอ้ยจะได้กินด้วยชั่วโมงนึง
นั่งเฝ้าเตา
นางคนอยาก
เป็นจั่งใดนี่โอ้ หอมหวนๆเลยเนาะ
อืมขันกล้องมันทะลุกินได้คือสิ
โอ้สุดยอดอันนี้เนื้อส่วนใดนี่ครับส่วนใดนี่
อันนี้เป็นเนื้อขาหลังมันครับ
ขาลายๆเนาะ โอ้คักขนาด มา ซอยบาดนี้
แต่หน้ามันเหมือนจริงๆมันไปทำหน้ามา
ก็ ไป ผู้หญิงเหรอ
ไหนสิ
มันไม่ได้
ฟังทางนี้ครับ
ไม่มันปิดนี่ไง
ยังบ่
มันอกหัก
ได้กินหลายแนวครับมื้อนี้ครับ
ยังบ่จบ สโมสรทหารอากาศกรุงเทพ
ยังบ่จบกันอยู่
ไปรักผัวเขา
มีก้อย
อยู่ใกล้บ้านเนี่ย
เออแต่มัน
ตำบักหุ่ง
<laughs> มันบอกว่า
เนี่ยเดี๋ยววันศุกร์
อันนี้
เฮ้ย
ลาบแบบสุกครับ
เดี๋ยวลงกรุงเทพวันที่ยี่สิบเจ็ด
ผมว่าเราเอาแบบ
มันไลน์
อันนี้ผัด
ไหนครับเอาเบี่ยงเลย
มาหาผมว่ามัน
ปลาหมึกครับ
มันอกหัก
อยู่ใกล้
ผมก็เลยเดาว่า
ยำ
ทำไมอกหักไปรักผัวเขาเหรอทำไมไม่รู้อะ
ก้อย เอาเลยครับ
คนอันนี้
บอก
แจ่วขมๆ
อันไหนสบายใจมึงก็ทำ
เป็นทาน
ผมบอก
มันมีอีกครับมันบ่แม่นมีสมี
มาครับ บรรยากาศตอนแลง
ทาน
กินข้าวแลงนำกันครับ
มันแม่นทานครับไอ้เนี่ย
ฮึบ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ๆหมด หมดไม่มีที่วางใช่ไหม
นี่นี่ผมเอาออก
ไม่เอาไม่เอาพี่นี่ผมใช้นี่แหละ
เอายก น้ำบักตูมครับ
ผมชอบอย่างนี้พี่
อ่าอ่าอ่า
กลัวคุณขโมย ครับ
โจ้ ทางมันเนี่ยเขาไทย
ไอ้ผมจองเลยสปอนเซอร์ อิ่ม ได้หรือเปล่า
โอ้
นี่ไอ้โจ้นี่
หอมๆครับ
ไปเดี๋ยวมันลง
นี่มัน
เออช่างมัน
โอ้
ผมไม่เอามันป่าปล่อยมันงั้นแหละ
ไปเองเนี่ยลง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เก้าโมงเช้าไม่นะเนี่ย
คักขนาดครับ
เก้าโมงเช้าเก็บขาดเก็บ
งาน
พี่
ย่างร้อนๆเนาะ ใส่กับข้าวเหนียว
ตอนเช้าคงวิ่งวิ่งกันอยู่
โอ้ ฮ้อนฮ้อน ย่างฮ้อนๆเนาะ มีเดียมมีเดียมนี่ ซึมซึมจักหน่อย
ซึมซึมเลือด ซึมซึมจักหน่อย
อืม แซ่บๆฮ้อนๆบรรยากาศ ตอนแลงๆครับ
เมื่อยจากการจากงานมาก็
อืมกินข้าวแลงนำกันตั่วบัดนี้
อืม
โอ้
สักคำดูชิมชิมมึงสักคำดูไอ้
เนาะซึมๆเนาะ
แม่นตัวใหญ่ๆน่ะ
ตอนใหญ่เนาะ นี่ครับ
อืมเป็นไง
ยำกึดๆเลย
ติดทำโทษได้ไง
โอ้ มาเด้อครับแซ่บๆบรรยากาศตอนแลงมีตำบักหุ่งลาบก้อยซอยจุ๊
หายใจได้ปะ
หายใจได้บ่ครับ
เกือบตาย
หายใจออกเด้หายใจเข้าแล้วหายใจออกได้บ่
อยากยืมเขากล้อง
ย่าง มีเดียมมีเดียม
นี่นี่นี่ต้องอย่างนี้ย่างเนื้อ
นี่ครับ
เนี่ย ถึงจะแซ่บ
เนื้ออะไรครับ
ตูดลาย
ดากลาย ใส่กับแจ่วเพลี้ยขมๆครับ
เนื้อสกลป่ะ
อืมอืม
นี่ไงฝีมือผมอยาก
โอเคเลย
ฝีมือผมอยาก
เอาจะท้ายเอาหนาเด้อ ติดลิขสิทธิ์เด้
นี่ครับแซ่บๆเหมือนกันครับบรรยากาศตอนแลงๆครับ กินข้าวแลงนำกันครับ
มัน ไปเชี่ยวเขาอัน
กินกินเนื้อกินเนื้อเสร็จต้องกิน
นี่ พากันเบิ่ง
น้ำมะตูม
มีแต่ผู้เฒ่า
นี่ เราไม่ได้โฆษณา
น้ำมะตูม
อเมซอน
น้ำมะตูมตาม
สปอนเซอร์เขาเด้อที่อเมซอนสปอนเซอร์ไหม
สปอนเซอร์ยาถ่ายพยาธิ <laughs> บรรยากาศตอนแลงๆครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง บอนสี
แม่นหรอกมันทำไม
โอ้งามเป็นตารักอีหลีครับนี่
ไปไปทัวร์
ไปไปเปิด
ตอนนี้จับทางอยู่ผมไม่ได้ถืออยู่
ย่างอีกรอบสองครับ โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
โซ่
เป็นตาแซ่บ
ปูดองอะไร